วันนี้เราก็จะมารวมคลิปช่องคุณซาโต เดี๋ยวจะขึ้นช่องให้ตอนหลังแล้วกันนะ เราก็จะเริ่มจากเก่าสุดไปใหม่สุด ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
ช่วยตอบได้ไหมว่าความรัก รักที่ให้ไปมันมีค่าอะไรไหม ที่ทุ่มไปหมดใจให้ไปแล้วจนหมดใจ สนใจบ้างไหมหรือไม่เคยแคร์
You're a monster. <laughs> Try looking in a mirror.
โปรดส่งบุตรหลานที่ท่านไม่ต้องการมาเรียนที่นี่ ที่โฮมสคูล
จะมีแต่ความตายมันใจความเดือดดาลตำนานที่อันธพาลเมื่อสองยามราชการจะสังหารให้ทรมานชั่วกาลนาน เปลี่ยนจากปลายผู้การที่ใช้สร้างสีสันจิตรกรรมของฆาตกรที่สังหารชีวิตยามรัตติกาล คืนนี้แกต้องตายเตรียมทุรนทุรายเลือดจากแผลของคนสุดท้ายจะระบายด้วยคมจากใจแล้วเปลี่ยนจากปลายและพร้อมเป็นผู้กันดังเดิม จบตำนานที่ทรมานด้วยวิญญาณทุกคนที่สาบสูญคืนนี้ฉันต้องตายเป็นฝันร้ายอีกคราความอ้างว้างชั่วกับชั่วกาลจะกล่าวขานเรื่องราวยามรุ่งสาง จิตรกรรมของฆาตกรจะระบายด้วยคมจากไกล
เราไม่ใช่ผู้ชาย
Every day discover something brand new.
I'm in love
แล้วไงอ่ะ
Come on, be my baby, come on. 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 เมื่อโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด
ใส่แว่นหน่อย มึงก็ทำได้แค่ใส่แว่นนั่นแหละ มึงใส่ใจเขาไม่ได้หรอก มึงก็ทำได้แค่ถอดแว่นนั่นแหละ มึงถอดใจจากเขาไม่ได้หรอก
เธอเก่งจะตาย โดยไม่ต้องมีฉันข้างเธอ เห็นไหม เธอทำได้ดี โดยไม่ต้องมีฉันอยู่ ก็รู้เธอทำได้ทุกอย่าง
Like a rodeo, ride like a rodeo, baby. I wanna feel your body on top of mine. Right now, we ain't gon' waste no time, baby.
เธอเก่งจะตาย โดยไม่ต้องมีฉันข้างเธอ เห็นไหม เธอทำได้ดี
ก็คนอะไรกูโดนใจปากดีนะระวังจะถึงจะโดนใจแล้วต่อให้ปีขึ้นมากี่รอบกูก็จะถิ่มลงไป
จัดให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัด มาหมู่หรือเดี่ยวโทรไอ้เสี่ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกู
เอาอะไร พี่หนูเป็นหนี้ขอยืมตังค์หน่อย เป็นหนี้กับใคร เป็นหนี้กับเด็กแว้นหน้าปากซอย ถ้าหนูไม่จ่ายเขาจะปั๊มปั๊มหนู กูไม่ให้ แต่กูจะช่วย เย้พี่เป็นคนดีจังเลยเปล่า แต่กูสงสารเด็กแว้นที่ต้องปั๊มปั๊มกับมึง แล้วกูก็บอกว่า
เฮ้ยมึงใช่ไหมที่จะปั๊มปั๊มน้องสาวกู
ไอ้เหี้ยส้นตีนหมาตีนกะหรี่ติดฝีมะม่วง อย่ายุ่งกับน้องสาวผมได้ไหมครับ ไอ้เหี้ย
มึงคงจะเป็นพี่ของโดเรมี น้องสาวมึงทำยางมอเตอร์ไซค์กูแตก จ่ายมาเลย20 บาท
กูไม่จ่าย และกูก็ไม่ยอมให้มึงปรับปั๊มน้องสาวกูด้วย อีเหี้ยนี่เป็นเอส เพื่ออนาคตตัวมึงเองนะ
ไม่ได้ ใครก็ตามที่ติดหนี้กูต้องปรับปั๊มกับกู
ไอเด็กถุงยางแตก
ถ้าเจอสิ่ง ไหน แค่ขอเธอคอยบอก และทำให้ฉันมั่นใจ โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่
Yeah พี่ก็รู้ว่าผมรัก คิดถึง
โอเคก็แค่นี้แหละคลิปของช่องคุณซาโตะอ๋อแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ถ้าดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็สามารถถ้าเกิดจะไปดูก็สามารถไปดูได้นะจ๊ะ